องคมนตรีเปิดงานวิจิตรเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพง ชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิต สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงานวิจิตรเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสง น้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายจักรพลตั้งสุทธิธรรม ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายศิวัฒน์ ธมิกานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนราชการประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน โดยในปีนี้งานวิจิตรเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริ จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Onsen Kamphaeng The Glow of Nature สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิต เปลี่ยนบรรยากาศ ของน้ำพุร้อนสันกำแพงให้กลายเป็นโอเอซิส แห่งแสงและไอน้ำผสมผสานเสน่ห์ของพลังธรรมชาติไทย เข้ากับการผ่อนคลายใต้แสงไฟอันงดงาม โดยเป็นงานที่ผสมผสานระหว่างความสวยงามของธรรมชาติแสงสี และศิลปะดิจิทัลเข้าไว้ด้วยกันทำให้เกิดค่ำคืน อันสุดแสนมหัศจรรย์แห่งสีสันที่จะช่วยสร้างความประทับใจ และความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ร่วมงาน โดยมีกิจกรรมภายในงานมากมายอาทิจุดแสดงแสงสีการแสดงและดนตรีจุดลงนามถวายพระพรนิทรรศการน้ำพุร้อนสันกำแพงการออกบูธด้านการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารของชุมชนสำหรับจุดแสดงแสงสีที่เป็นไฮไลท์ของงาน สิบ จุดประกอบด้วยประตูแห่งกาลเวลา ม่านแสงดาว แสงธารา เสียงตามแสง พราวน้ำพุร้อน ออนเซ็นแสง ป่ารุ่งเรือง ลานแคมป์ไฟ บิ๊กไข่และนิทานแสง สำหรับผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่